ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  สวัสดีครับ FC ทุกท่านและลูกศิษย์ลูกหาทุกคน หลังจากที่ผมออกจากงาน ผมก็มาประจำที่นี่นะครับ มาเปิดอู่บริการซ่อมแอร์รถยนต์ให้กับ FC และลูกค้าทั่วๆไปอยู่ตรงนี้ครับ เดิมๆตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถของผมเองครับ เป็นที่จอดรถผมเองนะครับ ตอนนี้เลยเปลี่ยนเป็นสถานที่บริการซ่อมแอร์นะครับ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถสองที่ครับ ตรงนี้จอดรถได้สองคันนะครับ แต่บริเวณข้างนอกนี่จอดรถได้หลายคันนะครับ อู่ผมก็เป็นอู่เล็กนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จริงๆก็เปิดมานานนะครับ เปิดมานาน ตรงนี้เปิดมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งจะเปิด ผมเปิดตรงนี้เปิดมานานแล้ว แต่มี FC มาใช้บริการที่นี่นานแล้วครับ ก็หลายปีครับ หลายปี แต่ช่วงนั้นผมทำเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ผมเปิดทุกวันครับ เปิดทุกวัน ย้ำว่าตรงนี้ที่นี่เปิดทุกวัน ที่นี่เปิดทุกวัน เพียงแค่นัดผมมาแค่นั้นเองนะครับถ้าไม่มี FC เข้ามาผมก็จะไม่ได้เปิด คืออยู่ตรงนี้มันไม่มีลูกค้ามาไม่มีใครมาอยู่ตรงนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่ในบ้าน ถ้าไม่มีงานตรงนี้นะครับ ถ้ามีงานผมก็จะเปิดสถานที่รอแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ที่จะเอารถเข้ามา ซ่อมหรือมาบริการก็จะจอดตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะเอาไว้เป็นที่ นั่งพักหรือเก็บของหรือวางของ นะครับ ถ้ามีรถเข้ามาผมก็เอาเข้าข้างนี้อีกคันหนึ่ง ก็จอดได้สองคันผมจะเอาพวกนี้ออกเท่านั้นเองนะครับ
อันนี้นะครับตรงนี้
ถ้ามีลูกค้ามาสองคันผมก็เอาเข้ามาจอดตรงนี้พวกนี้ก็จะเคลียร์ออก ถ้าไม่มี ให้จอดตรงนี้คันเดียวถ้ามาคันเดียวก็จอดตรงนี้ก่อน จอดนี้ได้เลยครับ ตรงนี้เอาหน้าเข้ามาข้างในนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถ้ามีรถมาก็จะเคลียร์พวกนี้ออกนะครับ ส่วนใหญ่เอาไว้วางของ ตรงนี้จะเอาไว้วางของ กรณีที่เราซ่อมอะไรถอด อะไรมาเราก็จะวางไว้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ เอาไว้เข้ามาบริการไว้ซ่อม นะครับ ตรงนี้ก็มี พัดลมไอน้ำให้ครับพัดลมไอน้ำให้ เอาไว้ให้กับ FC หรือว่าลูกค้าได้คลายร้อนเวลานั่ง รอ ซ่อมรถนะครับ ผมก็ไม่มีสถานที่ ไม่มีห้องแอร์ให้มีแต่แอร์ธรรมชาติอย่างนี้ครับ ที่นั่งก็นั่งแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ที่นั่ง ของเป็นธรรมชาติก็ธรรมชาติแบบนี้ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ครับ ก็มีเสื่อปูให้ ที่นั่งก็เป็นแบบนี้ เราก็สามารถนั่ง รอ ได้ครับ ผมไม่หรูไม่หราเหมือนกับที่อื่น แต่ว่าที่นี่เราทำงานด้วย ความ จริงใจ ใส่ใจ กับงาน ให้ เน้นให้มีคุณภาพที่ออกมาดีที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ต้องทำไปตามงบของลูกค้าถ้างบถึงมันก็ได้คุณภาพดีออกไปนะครับ การซ่อมแอร์ จะออกมาดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่ที่ งบของ ลูกค้าเองนะครับ ว่าลูกค้ามีงบพอที่จะซ่อมตรงนี้ตรงนั้นไหม ตรงนี้มันไม่ค่อยดี เราจะเปลี่ยนไหม ตรงนั้นไม่ค่อยดีมันจะเปลี่ยนไหมตรงนั้นมันจะค่อยดีมันจะเปลี่ยนไหมถ้าตัวนี้ไม่ดีไม่เปลี่ยน ตัวนี้ไม่ดีไม่เปลี่ยน <coughs> ตัวนี้ไม่เปลี่ยนดีไม่เปลี่ยน มันก็จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่ไหร่ มันก็ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ มันก็ออกมาดีไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอใช้ได้โอเคมันพอใช้ได้ แต่มันจะอายุการใช้งานมันจะยาวหรือไม่ยาว นั้น มันบอกไม่ได้นะครับ ว่ามันจะใช้ได้ยาวหรือไม่ยาว นะครับ เพราะฉะนั้นการทำแอร์มันต้อง อะไรไม่ดีต้องเปลี่ยนนะครับ อายุการใช้งานมันวาล์ว dryer มีอายุการใช้งานแผงคอนเดนเซอร์ มันก็มี อายุการใช้งานต้องดูว่ามันสกปรกมากไหมมันตีบมันตันไหม ด้วยนะครับตัวแผงคอนเดนเซอร์นี่สำคัญกับ dryer สองอย่างที่สำคัญ นะครับ แผงคอนเดนเซอร์กับ dryer นี่ตัวสำคัญ แอร์จะเย็นดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ dryer ด้วยก็แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนเนี่ยถ้ามันระบายความร้อนดีแอร์มันก็เย็นดี dryer ไม่ตัน น้ำมันลงดีคอมมันก็จะ ไม่ร้อนอายุการใช้งานของคอมมันก็จะยาวขึ้นนะครับ นี่ครับหลังจากที่ออกจากงานก็มาอยู่ที่นี่นะครับ มา ประจำอยู่ตรงนี้ มารับใช้ FC อยู่ตรงนี้นะครับ เอารถมาตรวจเช็คมาตรวจซ่อม ได้เลยครับมาเลยได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ ของผมกับแอร์รถยนต์มามากกว่า 30 ปีครับ พอผมทำแอร์ตั้งแต่พ.ศ. 2529นะก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็ทำแอร์ ก่อนหน้านั้นก็ทำไดนาโมมาก่อนนะครับทำไดนาโมแล้วก็มาทำแอร์ แล้วก็มาทำประดับยนต์ทำเครื่องเสียงติดฟิล์มอะไรพวกนี้ ติดกันขโมย ทำพวกประดับยนต์นะครับก็ควบคู่กันไปกับแอร์รถยนต์นะ สมัยก่อน แต่ปัจจุบันนี้ทำแอร์อย่างเดียวนะครับทำแอร์อย่างเดียวผมไม่ได้ทำอย่างอื่น ปัจจุบันนี้ทำแอร์อย่างเดียวครับ อย่างอื่นไม่ค่อยได้ทำนะครับ เพราะว่าเราทำแอร์มา นานแล้วก็ มีอุปกรณ์ของแอร์รถยนต์นี้พร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะให้บริการท่านนะครับ เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันเพียงแค่นัดผมมาแค่นั้นเองนะครับ นัดผมนะผมก็จะจัดสถานที่รอ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้านัดแล้วก็ขอให้เป็นนัดนะครับนัดแล้วเขา ไม่ใช่ว่านัดแล้วไม่มาอย่างเงี้ย ถ้าไม่มาก็บอกผมนิดนึงนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ผมถ้าไม่มีใครนัดไม่มีอะไรผมอาจจะไปทำธุระอย่างอื่นนะครับ อาจจะไปรับงานที่อื่นกันด้วยก็ได้อะไรเงี้ย ถ้านัดผมก็จะรอผมก็นั่งรออยู่อย่างนี้นะครับ ก็เปิดสถานที่รอ ถ้านัดกันแล้วผมก็จะเปิดสถานที่รอถ้านัด ถ้ารอแล้วเกินเวลานี่ผมก็จะไม่รอนะครับ ผมก็จะเก็บตรงนี้ ถ้าไม่มีงานผมก็จะปิด ไว้ลักษณะนี้นะครับ ไม่มีงานเสร็จงานแล้วก็จะปิดเพราะว่าตรงนี้ ไม่มีอะไรทำนะครับเพราะอยู่ตรงนี้มันก็ ร้อน ก็จะเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับไปรอรับโทรศัพท์ ถ้าเกิดมี FC โทรมาก็จะได้พูดคุยทางโทรศัพท์ ส่งไลน์ ทักไลน์กันแล้วก็ส่ง location ให้นะครับ ถ้ามีงานไม่มีงานตรงนี้ผมก็จะปิดอยู่ลักษณะนี้นะครับ ปิด ตัวนี้ก็มาใส่ไว้ป้องกัน หมาป้องกันแมวครับ ถ้าคนไม่อยู่หมาแมวมันชอบ มาปล่อยของเหลว ไว้ข้างในนี่ ผมต้องมาเก็บมากวาดอยู่เรื่อยเลยต้องป้องกันดีกว่า ว่าถ้าคนไม่อยู่หมาแมวชอบมาปล่อยของเหลวเต็มบางทีก็กลิ่นเหม็นนะครับ ก็เลยต้องป้องกันไว้หน่อย นี่นะครับ ถ้ามีงานตรงนี้ไม่มีงาน จบงาน แล้วก็ จะเข้าบ้าน แบบนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ